สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very วี ไอ พี อาสิงจัดปันลันคนนี้มาแล้วค่ะ เพื่อนๆเช้าที่สดใส ตื่นตาตื่นใจจนอีกแล้ว รอลูกสาวมาเซอร์ไพรส์ฉันแต่เช้า ด้วยลุคชุดตื่นนอน two-piece ที่จริงใจ สวยหวานมากเวอร์ฉันแทบจะล้มตึงกันเลยทีเดียว ลิซ่ากับชุดผ้าลูกไม้สองชิ้น ที่เสื้อตัวบนเป็น lace ruffle top กับกางเกงกระโปรง lace bow silk shorts จากแบรนด์หยวนหวาง เกล้าผมดังโงะยกสูง เรียบหรูดูดีสวยคลาสสิกมาก และไม่ลืมที่จะมีหน้ามากับปอยหวานด้านข้าง ที่ปล่อยห้อยลงมาแบบเซอร์ไม่ได้ตั้งใจทำให้ลุคนี้complete มากยิ่งขึ้น น่ารักสวยจึ้งอย่างกับตุ๊กตากระเบื้อง เคลือบเงาแวววาวด้วยแสงไฟ warm tone อบอุ่นฟุ้งๆ แล้วคนสวยขาบาร์บี้ของแม่ก็เดินเข้าซีนมา ปรับขาตั้งไมค์โปรยยิ้มส่งให้ แล้วร้องว่า so kiss me โอ้ยเสียงหวานฉ่ำมากโดนโลก นี่แหละนี่แหละความมีลูกเล่นเม็ดเยอะ ที่คลิปก่อนมาเสิร์ฟเป็นความสวยแซ่บชุดแดงร้อนแรง มาวันนี้casual แบบละมุนหวานดุจเจ้าหญิงออร่าไม่ไหว ใครจะไปละสายตาได้ คลิปนี้กี่วิฉันไม่แน่ใจ รอดูวนไปหลายรอบเหลือเกิน เก่งมากลูกแม่ทำไงดีอะลิซ่าเล่นปล่อยของออกมาไม่หยุดแบบนี้ จะมีคนตุยเพิ่มอีกไหมคะเนี่ย งานเทศกาลก็ต้องขึ้น งานโชว์ก็ต้องไป เพลงใหม่ก็กำลังจะปล่อยออกมาอีก ใครทนไม่ไหวก็กรีดมันออกมาเลยค่ะ ส่วนฉัน อ้าวตื่นเต้นไม่ไหวแล้วบางวันเลยค่ะคนสวยลูกแม่ และในส่วนของ Lisa's Performance Video ณงาน วี เอ็ม เอ ในตอนนี้ก็มียอดวิวทะลุ สิบ ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือคลิปการแสดง วี เอ็ม เอ ตัวแรก และคลิปเดียวในปีนี้เลยนะคะ ที่มียอดวิวทะลุ milestone นี้ แบบนี้เจ้าของงานต้องปลื้มปริ่มแน่ๆ ใครๆก็ต้องอยากให้ไปแสดงโชว์อีกแน่ๆ จะบอกว่านี่เป็นงานที่แฟนคลับไม่ต้องปั่นยอดวิวกันเลยด้วย เพราะคนทั่วไปเขามุงกันเยอะมากอยู่แล้วค่ะ ระดับ worldwide ของจริง คนทั้งโลกเขากดเข้าไปดูกันเองล้วนๆ เพราะใน YouTube การปั่นวิวมันยากมาก ด้วยความที่ระบบจะจับ หนึ่ง ไอ พี ต่อ หนึ่ง Account เท่านั้น ดังนั้นการที่ยอดวิวเพิ่มขึ้นได้มากขนาดนี้ แปลว่าเพลงเข้าถึงคนทุกคน ทุกพื้นที่มากจริง มันสุดยอดเวอร์มาก ถ้าจะบอกว่าแฟนคลับเป็นคนปั่นก็คงต้องขยันแบบขั้นสุด ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ มันเลยไม่มีใครกล้าเอายอด YouTube มากดลิซ่าไงคะ เพราะยอดของลิซ่ามันเยอะมากจริงๆ Superstar Power ลิซ่าของจริงค่ะ ส่วนใน bubble เมื่อวานนี้ลิซ่าก็มาลงรูป Thai food อาหารไทยแบบฟิวชั่นทั้งส้มตำผัดขี้เมาและพะแนงไก่ที่ได้กินกับข้าวเหนียว เป็นเอ็นดูหน้าตาส้มตำเนาะและผัดขี้เมาแบบใดทำไมใส่พริกหวานด้วย เป็นเมนูสัญชาติสไตล์ลูกครึ่งมาก รสชาติคงแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร อ่ะเลิศเห็นแบบนี้แล้วตะลิคงคิดถึงอาหารไทยที่ประเทศไทยแน่ๆเลยค่ะ รีบๆกลับมารับทานอาหารไทยแท้แบบแม่ให้มาจริงๆสักทีนะคะ ลิลลี่ที่ไทยรอตะลิอยู่นะ และนี่ก็เป็นข่าวของเราทั้งหมดที่แอดเอามาฝากในคลิปนี้นะคะ คิดเห็นอย่างไรกับความสวยหวานละมุนต้นฟุ้งฟุ้งผมยุ่งยุ่งแบบลุกจากที่นอนมาก็ร้องเพลงเลยของตะลิในเช้านี้ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกด engage คลิปนี้ของน้องกัน ด้วยการ repost กดใจและแชร์กันเยอะๆเลยนะคะ ทั้งใน TikTok Instagram รวมถึงใน YouTube Lao Official ด้วยค่ะ ไปเลยกด subscribe และแชร์คลิปนี้ของแอดด้วยนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สดใสเปล่งประกายออร่ากันทั้งวันเลยนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ รักรักรักบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.